บ้านที่นี่น่ารักมากเลยทั้งบ้านเรือนแล้วก็ร้านค้า
นิชาโน
No no
ทุกคนคะ งู
คืออะไรอ๋อใส่มือ จะเป็นเกี่ยวกับแบบพวกสบู่เกี่ยวกับ skincare ณิชาห้ามลง No
ณิชา ปล่อยน้องเลยลูกณิชาปล่อย
he don't want to touch
น้อง น้องกลัวลูก
ณิชาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่นะคะ ณิชาก็ถึง Solvang แล้วนะคะ ชาจะพาไปดูนะคะ ว่าที่ Solvang มีอะไร
มีอะไรบ้าง อ่า
นี่ค่ะกุหลาบ
มันไม่ใช่กุหลาบลูก บ้านที่นี่น่ารักมากเลยทั้งบ้านเรือนแล้วก็ร้านค้า
นิชาโน
No no sorry
เดี๋ยวไปแล้วนะคะทุกคน
เขาจะพาเดินดู เข้าไปจุง
จุงหมา
ลูกด้วยค่ะ
จุงหมา
ตอนนี้อากาศขนาดไหนเอ่ย
ก็เหมือนเมืองไทยค่ะ ร้อนๆเย็นๆ
ร้อนๆเย็นๆเหรอ
ก็มันเย็นลมอะค่ะ อยากได้ของเล่นอะ
อันนี้ชื่อร้านอะไรอ่ะ
แมวยังไปดิสนีย์แลนด์ไม่ได้อะไรนะ
เข้ามาก่อนเข้ามาก่อนดูเฉยๆนี่
อ่าโอเค
ไม่เอาค่ะนี่ก็จะเป็นพวกของใช้นะคะ แล้วก็เป็นของเล่น อุ้ยทุกคนคะ อันนี้น่าเล่นมาก
ดิสนีย์แลนด์นะ
How much?
เฮ้ยงูค่ะทุกคน ทุกคนคะ งู
คืออะไร
อ๋อใส่มือ
ทุกคนคะ งู
แม่ไม่ชอบเล่นงูนิชา
งู งู งู
รีวิวร้านค้าใน Solvang หน่อยค่ะ เป็นยังไงบ้าง
อันนี้ก็จะเป็นร้านของเล่นนะคะ ก็จะมีงูงูงูค่ะ อันนี้ก็น่าเล่นนะคะ
อืม
เฮ้ย
This is not open.
อันนี้อะไรอะคะทุกคน มันจะเป็นแบบ
ถ้านิชาจับ
ทดลองวิทยาศาสตร์นะคะ
เออถ้านิชาจับมันจะ
อันนี้ก็จะเป็นสลาม
มันคืออะไรอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นวิทยาศาสตร์
ก็มันมันเป็นของเล่นวิทยาศาสตร์ถ้าถ้าถ้าจับตรงนี้มันจะมันจะบอกน้ำมันจะฟู
อ๋ออุ๊ยแปลกดีเนาะ
ก็เท่ดีซื้อไปเล่นก็ได้
นี่นะเป็นของเล่นแบบแปลกๆเนาะ นิชาที่นี่จะเป็นแบบยังไงของเล่นมันเป็นยังไงบ้าง
ของเล่นมันเป็นแบบคือแบบเป็นเส้นยืดๆเด้งดึงนะคะ เหมือนเหมือนวุ้นเส้นบ้านเรากินอะ
ราเมง noodle ค่ะ ราราเมงนูดี้ค่ะ อันนี้
อันนี้ก็จะเป็นอันที่เราผ่าน
butter dough butter dough นี่เขาเรียก butter dough เนี่ยนิชา
อันที่เราผ่านมากันนะคะ เอาไหมคะเอาไหมคะ
ก็เหมือนที่นิชาชอบเล่นใช่ไหม
สลามค่ะ
อ่า
ก็จะเป็นแบบ เออน้ำแข็งนะคะ
ตัวนี้น่าจะเป็นของเล่นของคุณพ่อนะคะ เนี่ย
เครื่องทำน้ำแข็ง
มันมีแบบหลายอย่างเลยอ่ะ ของเล่นอ่ะ น่ารักน่ารักอ่ะ
เขามีอุปกรณ์ครัวด้วย
มันมีทั้งอุปกรณ์พวกครัวด้วยสำหรับคุณแม่นะคะสำหรับคุณแม่อันนี้มีหลายอย่างเลยดูดิแบบ
พวกนี้แบบว่า ดูแข็งแรงมากเลยนะ
เอาแบบเห็นปะเป็นเหมือนกับสไลด์อ่ะ เห็นปะอันนี้เอาแบบแตงกวาใส่เข้าไปสไลด์ออกมาเลย
อยากได้บัตเตอร์
โน
ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนพวกแบบเครื่องใช้ นี่มีพัดลมด้วย
เฮ้ยแบบนี้คะ อันนี้มันเป็นอย่างนี้ ใน TikTok เขามีขาย
เฮ้ย do not touch เห็นไหมจับ
ที่เขาจะแบบนี้แล้วมันก็จะกลายเป็นแบบสวยๆแบบนี้เลย
ใช่แต่ว่าเนี้ยมันเป็นแสงกลางคืนเนี่ย มันจะสวย
ใช่ รู้สึกไม่อยากไม่อยากได้ดินเบาที่ซื้อไปแล้วอะ
เพราะว่าตอนนี้เจอของใหม่คุณเลยอยากได้ค่ะ อันนี้อะไรอ่ะไบร์ทอันนี้มันเป็นแบบ reflect เทคโนโลยีเว้ย ใส่แล้วมันเย็นหัวเหรอ
ขอลองหน่อย
มันไม่ร้อน
ไม่ใช่ระวังเดี๋ยวผมยุ่งนะ
ขอลอง
เดี๋ยวเราไปรีวิวร้านอื่นต่อไปดูซิว่าร้านอื่นมันมีอะไรบ้าง
ไปไปไปใส่ใส่ใส่
เฮ้ยมีเครื่องทำไอติมด้วยนะคะทุกคนนี่ร้านนี้นะ
โอ้ยน่ารักมากร้านนะไบร์ทไม่เข้าไปดูเหรอ
แล้วเข้าไปถ่ายนะคะ
อันนี้ชื่อร้านสกินเดอเรล่านะคะ
หอมด้วยค่ะ เรามาถ่ายในร้านนี้กันนะคะทุกคน
หอมมากเลยเดินเข้ามาไม่ใช่อย่าจับค่ะอย่าจับ
อันนี้สบู่ค่ะ
เป็นสบู่เลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อสบู่น่ารักมากเลยอ่ะ
สบู่แบบโอ๊ย
ไม่ใช่จะจับลูกห้ามจับพ่อนะ
อันนี้ก็จะเป็นแบบไอที่หัวตัวคอเค้กอะไรแบบนี้นะคะ มันจะเป็นสบู่น่ารักน่ารักนะคะอันนี้ก็จะเป็นที่ละลายน้ำนะคะ ที่เราเล่นกัน
สกินเดอเรล่าก็เป็นเกี่ยวกับแบบพวกสบู่เกี่ยวกับ skincare ณิชาห้ามลง ทำไมณิชาขนาดนั้นเลยเหรอ อันนี้อะไรอะ
อันนี้ก็จะเป็นที่ละลายน้ำค่ะ
มันเขาเรียกว่าอะไร bomb bath ปะ
ใช่ค่ะ
ที่แบบใส่เข้าไปใน
ใส่แล้วน้ำมันจะฟองฟูอย่างเงี้ย่ค่ะ
อ่างเออ ใช อืมก็จะมีแบบสบู่หลากหลายแบบเลยไปค่ะ
หืมจับก็มีแต่สบู่นี่นะคะแสบจมูกเลย
อ่ะโอเค ไปต่อไปค่ะ
หืมแสบมาก
ฮัลโหล
ไอ้ชัดดิ A little shy.
โอ้นิชา
No, <laughs> he,
ปล่อยน้องเลยลูกนิชาปล่อย
he don't want to touch.
น้อง น้องกลัวลูก
Nisha, it's okay, it's okay, Nisha.
ปล่อยน้องเดินหน่อย นิชานิชาพอแล้วครับ
Thank you.
น้องหมาน่ารักมากค่ะ
ใช่เขาเดินมาหาก่อนใช่ไหมแต่พอนิชาจะไปจับเขาไม่ให้
เขาเดินมาอ้อนค่ะหนูก็เลยอยากจับ
เขาหลบ
จับ
เขาหลบ
<laughs> นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบว่าร้านใน Solvang นะคะ
นี่ตรงนี้ก็น่ารัก
ก็ คร่าวๆเนาะถ่ายได้
บอกเลยค่ะหมาเยอะมากค่ะ
ด้านนอกนะคะ แต่ว่านี่ให้ดูบรรยากาศน่ารักน่ารักพ่อไปมีอะไรจะพูดไหมคะ
ข้างในเป็นร้านไอศครีมนะเนี่ยเป็นสงสัยเป็นร้าน
เออไอศครีมพาโลเออ
สงสัยเป็นร้านดังนะสงสัยสงสัยเป็นร้านดังนะโอ้ยนิชาดูม้าเห็นม้าเปล่า
โอ้โหม้าตัวใหญ่มากอยู่ข้างหน้านิชา
นู่นไง
เป็น
เห็นม้ายัง
ม้าลากรถเหรอ
อ๋อรถลากม้าหรือเปล่า
อ๋อ รถลากม้าหรือม้าลากรถ อันนี้อารมณ์แบบว่าเหมือนแบบที่แม่ชอบ ชื่อร้านอะไรเนี่ย Wonder Chill Wonder Chill อ่ะอู้ร้านน่ารักมาก
นิชานี่ร้านน่ารักนะมันเป็นหนังสือแบบร้านสำหรับหนังสือสำหรับเด็กป่ะ
อืม ใช่ดิ
ใช่ป่ะ
Wonder Chill ไง
ของเล่นด้วยค่ะ
เนี่ย Wonderful You นี่ซื้อไปฝาก ลูกๆหลานๆได้เลย
ใครที่แบบมีเด็กเล็ก
ใช่
ใช่ปะ
อืม
เป็นหนังสือแบบว่า
อันนี้ก็จะเป็นกล้องส่องนะคะทุกคน
หนังสือเด็กๆของเด็กๆอ่ะ โอ้ย เมืองนี้นี่เป็นสวรรค์ของเด็กเลยเนาะ โอ้ น่ารักมาก เป็นแบบสวรรค์ของเด็กๆจริงๆอ่ะ อันนี้เหมือนเคยเห็นเลยไว้เนี่ย Close away lie on อ๋อมีกล่องเพลงน่ารักน่ารักด้วย
ไปดูอย่างอื่นกันบ้างนะคะ
ค่ะ
เราไปดูม้ากันบ้างด้วยทุกคน ม้ากับรถน่าสนใจมาก โอ้ม้าของจริงค่ะ
เมืองนี้จะเป็นเมืองแบบคล้ายๆกับทางพวกยุโรปเนาะ เหมือนทางแบบฮอลแลนด์อะไรอย่างงี้
ม้าของจริงเลยนะคะเนี่ย
ม้าจริงสิลูก เป็นม้าลากรถเห็นไหม ไม่ใช่คะ
กลัวค่ะ
ดูสิเขายืนนิ่งไหม
ใช่อย่าเพิ่งเข้าใกล้นะ